สวัสดีครับ ผมตั้มนะครับจากช่อง Bitcoin ลงทุนบอย ก็วันนี้ผมอยากจะมาพูดถึงตัว coin Cardano นะครับ ตัวโปรเจกต์ Cardano นะ ก็โปรเจกต์ Cardano ก็เป็น coin ตัวหนึ่งนะที่ผมเก็บไว้ในพอร์ตเป็นอันดับ 3 นะครับ อันดับ 1 เยอะสุดก็คือเป็นBitcoin นะอันดับ 2 Ethereum นะแล้วก็อันดับ 3 เป็นตัว Cardano นะครับ <coughs> ซึ่ง Cardano ตอนนี้ราคาหลายๆคนนะก็อาจจะมองว่าดูน่าเบื่อน่าเบื่อหน่อยนะตอนนี้ราคา ADA เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 2.2 เหรียญต่อ ADA นะครับ ซึ่งก็หลายๆคนนะก็มีหลายๆคนที่เคยถามทางชาลฮอกินสันเหมือนกันนะว่า อยากให้เขา burn ตัว ADA นะครับราคาของ coin เนี่ยจะได้เพิ่มสูงขึ้นนะครับ เหมือนกับที่เราเห็น Ethereum Binance นะหรือ ตัว Luna เองเนี่ยก็มีการ burn Avalanche เองก็มีการ burn แล้วทำให้ราคา coin สูงขึ้นนะครับ ให้หลายคนก็เลย เคยถามไปที่ชาวเหมือนกันนะว่าจะมีทำไมไม่ burn ADA นะอยากให้ burn ADA ราคาจะได้สูงขึ้นนะครับ ซึ่งจริงตัวนี้เนี่ยชาลฮอกินสันเขาเคยตอบตรงนี้มานะ แล้วก็ของเขาเองเนี่ยไม่เห็นด้วยนะไม่เห็นด้วยที่ จะมีการ burn ADA เพื่อให้ราคามันสูงขึ้นนะครับ ส่วนตัวแล้วเนี่ยชาลฮอกินสันเองเนี่ยเขา อยากให้ใช้ ADA เนี่ยอยากให้ใช้ ADA จริงจริงๆนะครับ โดยที่ไม่มีการ burn เวลามีการ ทำ transaction หรืออะไรก็แล้วแต่ แต่เขาเองเนี่ยจะมีเขาเองก็เสนอแล้วก็เขาเองก็พูดมาเหมือนกันนะว่าจะมีระบบที่เป็นเรียกได้ว่าเป็น proof of burn challenge นะ เป็นลักษณะที่ว่าถ้าเกิด developer คนไหนนะหรือว่า user คนไหนนะที่ ต้องการที่จะ burn ADA เนี่ยก็อาจจะ burn ได้นะโดยที่เขาจะมีเหมือนกับว่าเขาจะมีแอปพลิเคชันตัวหนึ่งไปให้ แล้วก็ ให้ user หรือว่า developer ที่จะ develop project นั้นเนี่ยสามารถที่จะ burn ADA ได้นะ แต่ว่าส่วนตัวของชาวเองเท่าที่ผมฟังเขาอธิบายเนี่ยเขาเองไม่เห็นด้วยนะที่จะ มีการ burn ADA นะ ก็ อันนั้นก็เป็น เรียกว่าเป็น requirement ตัวหนึ่งนะที่แฟนๆ ADA เห็นราคา ADA แล้วอาจ จะหงุดหงิดนะครับที่ราคารู้สึกว่าจะยังไม่ไปไหนเลยนะถึงแม้จะมี smart contract ก็เลยมีการ challenge ตรงนี้ไปที่ชาวนะครับแต่ชาวเองก็เขาก็รู้สึก เมื่อผมฟังที่เขาสัมภาษณ์นี่ก็รู้สึกค่อนข้างหงุดหงิดนะที่มีคนมาถามแบบนี้ แต่ว่า เขาเองก็เสนอระบบอีกระบบหนึ่งไปเหมือนกันนะครับ ซึ่งนั่นก็เป็นสรุปก็คือผมคิดว่าคง ในแง่ของตัว Main Project เองเนี่ยคงไม่มีการ burn ADA นะแต่ว่าเขาอาจจะมี ระบบ ตัวหนึ่งหรือว่าแอปพลิเคชันตัวหนึ่งที่สามารถที่จะให้ทาง Developer หรือว่า User นั้นสามารถที่จะตัดสินใจ burn ADA ได้นะครับ ซึ่งถ้าเราจะดูราคา ADA เนี่ยปัจจุบันก็อยู่ที่ประมาณ 2.2 เหรียญนะ 2.2 เหรียญนะครับซึ่ง pattern ของตัว ADA เนี่ยจะเป็นลักษณะ ที่ตอนนั้นที่เรามี Shelley Hard Fork นะตอนนั้นมันก็ขึ้นไปแบบนี้นะแล้วก็กลับลงมาแล้วก็มีขดๆตรงนี้นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็มี Merly Hard Fork นะก็ขึ้นไปตรงนี้นะครับ แล้วก็ย่อลงมาแล้วก็ ย่อลงมาแตะเส้นนี้นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็เป็น launch ตัว Alonzo นะตัว Smart Contract ก็ขึ้นไปนะขึ้นไปทำ all time high ที่ประมาณ3เหรียญนะแล้วตอนนี้ก็ย่อลงมาแล้วก็ขดๆขดๆอยู่ตรงนี้นะ ซึ่งถ้าเราจะดู pattern ของมันมันก็จะเป็นลักษณะที่ว่า ช่วงนี้ก็เป็นช่วง consolidation นะครับหรือว่าการเก็บ เป็นช่วงที่คนเก็บ Cardano อยู่นะแล้วก็หลังจากนั้นก็พุ่งขึ้นไปนะแล้วก็ช่วงนี้ก็เป็นช่วง accumulate นะ accumulate coin นะนั้นเมื่อกี้พูดผิดนะก็เป็นช่วงเก็บ ตัวCardano นะครับซึ่ง ถ้าเป็นแบบเดียวกันนี้นะเราอาจจะเห็นตัว ADA แตะตรงนี้นะแล้วก็ขึ้นไปตรงนี้นะขึ้นไปตรงนี้เหมือนช่วงที่ทำเหมือนช่วง Alonzo Hard Fork นะแล้วช่วงที่ launch Smart Contract เข้าไปนะครับ ซึ่งถ้าเราจะดูในภาพ กว้างแล้วเนี่ยใน ภาพกว้างที่ลองเอาตัว Fibonacci วัดดูนะ ADA ก็มีโอกาสสูง ขึ้นไปนะซึ่งผมเชื่อว่า จะขึ้นไปแน่นอนนะอาจจะเป็นช่วง ปลายปีหรือต้นปีหน้านะ ขึ้นไปที่ประมาณ5เหรียญ6เหรียญหรือประมาณ7เหรียญได้เลยนะแล้วก็ถ้าขึ้นไปถึงจุดนั้นเนี่ยผมคิดว่า FOMO น่าจะมาแล้วสามารถที่จะดัน ADA ขึ้นไปได้ สูงกว่าตรงนี้ได้นะครับซึ่ง วันนั้นผมวิเคราะห์สมมติว่าขึ้นไปได้ประมาณ ถ้า Bitcoin ขึ้นไปได้ประมาณ 250,000 ADA ก็อาจจะประมาณ5เท่าจากตรงนี้ก็อาจจะประมาณ10เหรียญได้นะครับจากตรงนี้ นะแต่ว่า ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับโปรเจกต์ที่จะมารันบน ADA ด้วยนะครับซึ่ง ตัว Smart Contract นะตัว Smart Contract ก็ประมาณเดือนที่แล้วมีข่าวมาว่ามีประมาณ 2,300 Smart Contract นะที่ อยู่ใน Time Lock แล้วก็รอเวลาที่จะ launch ออกมาอยู่นะครับซึ่ง ทันทีที่ Smart Contract ต่างๆ launch ออกมาเนี่ยผมคิดว่าก็จะดันตัว ADA เนี่ย มี use case ใช้จริง แล้วก็ดันตัว ADA เนี่ยดันราคาของตัว ADA เนี่ยเพิ่มขึ้นไปได้นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วตัว ADA ตอนนี้ ก็อยู่ใน phase ที่คล้ายๆ Ethereum ตอนคล้ายๆ Ethereum ตอนเริ่มต้นนะตอนที่ประมาณ 400 เหรียญต่อ ETH นะครับ ADA ก็ไม่ต่างกันนะซึ่ง ถ้าเราจะดูตอนนี้ราคา Ethereum มันก็ขึ้นไป น่าจะ 10x ประมาณเกือบ 100x แล้วนะดังนั้นถ้าผมคิดว่าถ้าเกิด ADA มีเคสใช้งานจริงเนี่ยก็คงจะเหมือน Ethereum นะครับ ในช่วงเริ่มต้นนะ แล้วก็ ADA เอง Cardano เองเขาก็ยังมี phase นะที่จะพัฒนาที่จะ improvement ระบบของเขานะมีตัว Blacho นะครับ Blacho แล้วก็ Voltaire นะ Blacho ก็จะเพิ่ม scale ในเรื่องของtransaction นะให้เร็วขึ้นให้รับ transaction ได้มากขึ้น แล้วก็ Voltaire ก็จะเป็นลักษณะเหมือน continue improvement นะก็จะมีการ โหวตแล้วก็มีการที่จะปรับปรุงแก้ไข ตัว network ของ Cardano ให้ดีขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ นอกจากนั้น เขาก็ยังมี NFT นะมี NFT ที่จะใช้ ADA สามารถที่จะซื้อขายงาน art งาน NFT นะครับ ในแพลตฟอร์ม cnft.io ได้ด้วยนะ นอกจากนั้น ADA Cardano เองเขาก็ยังมีเป็น partner กับแอฟริกานะครับแอฟริกาประเทศในแถบแอฟริกาด้วยที่จะไป develop ในเรื่องของระบบการเงินนะหรือว่าเรื่องของ Digital Identity นะในประเทศแถบแอฟริกา นี่ก็เป็นเหตุผลที่ผมเชื่อว่ายังไง ADA ก็ไม่ได้ Cardano หรือและก็ ADA เนี่ยราคาก็ไม่ ยังมีโอกาสที่จะขึ้นไปได้อีกเยอะมากนะถึงแม้ตอนนี้จะดูน่าเบื่อน่าเบื่อหน่อยนะแต่ว่า ผมคิดว่าอีกไม่นานนะแล้ว ADA ก็น่าจะพุ่งกลับขึ้นไปนะครับ แล้วก็ถ้าจะดูตัว Ecosystem นะ Ecosystem ก็โตขึ้นเรื่อยๆนะก็โตขึ้นเรื่อยๆไม่ว่าจะเป็นโปรเจกต์DeFi DX นะฮะหรือแม้แต่ตัว NFT Gaming นะก็มีโปรเจกต์หลายตัวที่รอที่จะ launch ออกมาใน launch ออกมาบน Cardano Network นะ โอเคสำหรับผมแล้วราคา ADA เท่านี้นะผมคิดว่า ไม่ได้ ผมก็ไม่ได้กังวลอะไรนะครับ แล้วก็คิดว่าราคา ตัว Cardano ด้วย ADA ตัว ADA เองเนี่ยยังไปได้อีกไกลนะ โอเคนะคงเป็นข้อมูลนะที่ผมอยากจะมาแชร์วันนี้สำหรับตัว Cardano นะ ซึ่งก็เป็น coin ที่ผมเก็บไว้ในพอร์ตเป็นอันดับ 3 นะรองจาก Bitcoin แล้วก็ Ethereum นะ ก็วันนี้คงมีข้อมูลมาแชร์เท่านี้ครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ช่อง Bitcoin ลงทุนบอยด้วยนะครับสำหรับใครที่อยากจะเป็น Supporter ช่องก็สามารถสมัครเป็น Supporter ช่องได้นะครับ สำหรับวันนี้ผมคงมีข้อมูลมาแชร์เท่านี้ครับ สวัสดีครับ